ถ้าท่านใดยกมือก็ได้หรือสะดวกลุกขึ้นยืนก็ได้เนื่องจากอายุอาจจะเป็นอุปสรรคในการยืน ครับท่านแรกคุณณฤมลกุลคำครับ อ่ายืนได้เลยประธานอสมผู้นี้เป็นหัวหน้า อ่าเป็นหัวหน้าอาหารและเครื่องดื่ม บาดนีหามตบมือเด้อ เอาผู้สุดท้ายครับคนที่สองคุณสุชาติว่องหานครับ ท่านสุชาติ อ๋อท่านหลังครับถ่ายรูปอยู่คนที่สามรายตีแสง เอาเป็นเป็นบสะดวกนะครับคุณพ่อในทางด้านหน้าคุณสง่าวรรณประภาครับ ตรงนี้นี่เจ้าของไมโครโฟนครับ เป็นจังบุญเครื่องเสียงมาจากต้นแต่ ไมโครโฟนต้นแต่ขาด แต่ไมโครโฟนนี่เพิ่นไปเอามาจากบ้านนี่คือสิ่งที่เป็นนิมิตหมายจากชุมชนเรียนซอยกัน คุณหนูศิลป์เล็งไทยสงฆ์ครับ มาแทนบอกโอ้เอามาแทนเมียก็ได้ เอาคุณชูศิลป์ชัยชนะครับ อันนี้ประธานกองทุนเนี่ยประธาน ผู้สูงอายุเนี่ยและเพิ่นก็เป็นกรรมการและเลขานุการของงานนี้ครับ อาจารย์ถนอมผู้นักครับคุณแม่ถนอมนี่เพิ่นก็มามือเสมอที่เห็นหน้าเพิ่นครับต่อไปคุณสำลีดอกคำ อ๋อครับที่ผมบอกกล้าเอิญคุณแม่คุณพ่อเนี่ยผมก็แน่ใจว่าอายุเพิ่นเท่าไหร่แล้วนะครับนั่นคนก็ นาบ่บอกบ่บอกอายุ คุณแสวงอาจารย์แสวงจำปาสาครับ ด้านท่านด้านหลังคุณครับ คุณวิเชียรชิดชมครับ น่ายกมือทางด้านหลังนะครับคุณสมจิตสายสีโส โอ้ยด้วย ทางด้านหลังครับกำลังถ่ายวิดีโอ
รายชื่อเป็น
อาจารย์ท่านสาลีบุตรครับ
รายชื่อเพิ่มนะคะ รายชื่อเพิ่มนะคะ
อันนี้ครูบาอาจารย์ทำไม
อ๋อครับผมครับผม
บุญเงื่อนเพิ่นนี่ร่มรื่นด้วยต้นไม้อยู่เทศบาล
รายชื่อ
เจ็ด
รายชื่อเพิ่มครับโทษ
ครับก็ได้ซื้อเพิ่ม
ครับผม
ครับผม ต่อไปแก้วแสงงามครับ ครับแก้วแสงงามครับต่อไปจันทรจันทร์พุ่มน้อยครับ ครับต่อไป ประสิทธิ์ทองกุลครับ ครับ
ต้องปน <laughs> คุณก็ปน
ทองกุลกุลกุล
ต้องคุณ
อันอันว่ากันบ่ได้ครับเพราะว่าหูเฮาแต่ละคนมันกับฟังบ่ค่อยคักปานใด <laughs> ท่องกุลกอกุลกอสระอูล่อลิงกุลนะครับท่องปนเพิ่นกับ
ต้องปนผู้นั้น
นี่อันนี้ปนอันนั้นอันนั้นบ่ปน อ่ายอดแท้ ท่านพระยาไปได้ก่อนครับร้อยกี ไม่ดีแสงสวยครับ พิมพ์ซื้อนามสกุลผิดอยู่บ่ไปได้หรอกพอที่ยังมากัน
จะจะแก่ไหม
และกับประธานชุมชนสุขสำราญไอ้วัดผาครับคุณปิยวันกิ่งสุวรรณครับ อ่าเอาผมเมื่อไหร่ชุมชนวัดผาครับสิบเจ็ด บาทนี่ลำดับต่อมา ชุมชนสุขสำราญครับ ชุมชนสุขสำราญกับสิบสามสิบสี่สิบห้า อาจารย์ประดิษฐ์มากดีครับทั้งด้านหน้าครับเอาผมเมื่อเป็นการผู้หัวครับ ร้อยเอกประสิทธิ์ท่องบนแน่นอนนี่ บนนะครับ อ่า อ่าคุณมา คุณมานี่รัตสมบูรณ์ครับอ่านี่โอ้ว่าคุณคุณแม่เนาะเอา ต่อไป คุณกันหาพิมาครับ มาอยู่บ่กันหาพิมา อ๋อนี่ ครับ ประธานสมหวังศรีเมืองทอง นี่ประธานฝ่ายสถานที่ได้เฮ็ดแล้วทันทีเลย ก็แล้วแล้ว ดำเนินการแล้ว ท่านประธานชุมชนพันเอกวิชัยเจริญชัยครับ รถเดียวกันอะไรผมอย่างเนาะต่อไปคุณอาจารย์อุทัยจันทร์ซองครับ โอ้คุณแม่เอา เพิ่นเพิ่นเขียนตั้งหนาไว้บอกว่าคุณแม่ เพิ่นเขียนอุทัยจันทร์ซองว่ามันนางสาวสั่งเนาะ ต่อไปครับพันเอกวิทยาสิงโตครับ ครับเทศบาลหนึ่ง พันเอกอุทัยจีนาพรครับ ครับ คุณนางสาวนี่เป็นเขียนนางสาวน้องนางสาวสมหมายนาครบเป็นผู้ซอยเลขานุการ พันเอกสมัครแสงสว่างครับคุณพ่อสมัครเป็นประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์และไมโครโฟน นะครับไมโครโฟนเป็นห้องเรียนไปที่ดอก อาจารย์สว่างจิตวันท่าครับ ครับและโอ้ยังวัฒนแลยังมีสองร้อยตีประชันวันท่าครับครับคุณพ่อครับ กับอีกสองท่านนะครับลงบัน คุณอัมพันธ์น้ำแก้ว และสุดท้ายครับแสงค่ำว่าจาดี อ้าวผมมือเพิ่นครับอันนี้ชุมชนสุขสำราญ ต่อไปเป็นชุมชน บูรณะสิบเอ็ดคนเดี๋ยวกลับมาอีก ภูตมิตรนางมนเทียนจาติเทสะเนี่ยคุณป่ามนเทียนครับ นางภูนสุขโคตพงศ์ อันพิมพ์ซื้อเพิ่นอยู่ในอยู่ในอยู่ในกรรมการพูนเพิ่นว่าต้องเป็นตัวนอ หน้านอหนูเด้อ แล้วพงสอสลาบ่เป็นสอบอเพิ่นกำลังเขียดอยู่เพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดดอกว่าซั่น แต่ให้แล้วงานนี่จังเว้าใหม่ ต่อไปครับคุณกชพันธ์อุ่นอกจากบุรณะ เอ้าเดี๋ยวประธานเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยว ประธานอสม ครับ บอบูบู บู รอดีเลย เคลียร์ในตั้งชุมชนแล้วผมมาเห็นบุญหรือไม่แห้งนะ ต่อไปครับคุณการจนีว่องราชครับอันนี้ประธาน กองทุน คุณสมปองเสริมทรัพย์อาจารย์สมปองครับเนี่ย วันนี้นะน้องสาวผมอาจารย์คุณพ่อมาดีไปหาน้องสาวผมอ่อนนะมากกันน้องสาวผมซื้ออย่างวะจักหนีผมจักน้องสาวเลย คุณพ่อพันตรีอุทัยอักษรศรีประธาน ประธานสมัยุเพิ่นนี่แหละ บอกได้ดอกซ้ำนี่จะเป็นประธานยังนะคุณพ่อเนาะต้องประธานผู้สูงอายุนี่แหละ ต่อไปครับคุณพิษสมัยนวภานุพงศ์ นวภาเพิ่นเขียนสั้นๆเพิ่นนามสกุลเพิ่นยาวเพิ่นเลยเส้นไปยังหน่อยอีนี้กับหูเขาจะละอยู่เนี่ย ต่อไปครับนายจำนงสิริกมลเสถียรครับครับ คุณแม่ละไม้บานชื่น อ้าวอยู่นี่คุณแม่บ่ลุกบ่ ลุกบ่ได้บ่อ๋อบ่เป็นหยังคุณ คุณแม่ต้องขาวธนูทอง เนี่ยแม่ต้องขาว ครับและสุดท้ายอาจารย์อรัญญีสนีวงศ์ครับ สิบเอ็ดอ้าวปรบมือให้บูรณะ ไผบามอละนะผิดเด้อ เคลียร์ ต่อไปชชตต อ่าโอ้ยคุณอันผู้แรกคุณแม่ประยงสมบูรณ์ศรีครับ คุณแม่ประยง อ่าเพิ่นเขียนตัวน้อยหน่อยซ้ำกับอายุที่หา คุณแม่ประยงครับที่สองคุณสมจิตบุญเรื่องครับ ประธานชุมชนตบมืออยู่ผู้เดียวเขาไม่ให้ตบมือ เดี๋ยวจะเชียร์กันเจ้าของเองเดี๋ยวแข่งกีฬาซะเนาะนางปราณีมูลจิต บ่ลูกบ่เอาเบิ่งแต่มือมือบ่มีแหวน อ่าคุณป้าทำนองทองเทพ อ่านี่ ทองเทพครับ คุณวิโรจน์ทิพวัฒน์ ครับ คุณเลิศจุรีบัวงาม ครับ คุณวันเพ็ญบุญยศ อ้าวอยู่หันเลยผอ.กุหลาบมานะดีอันนี้เป็นผอ.โรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์นอก กำลังขอย้ายมาลงโรงเรียนบรรทัดสาธุให้ได้ย้ายมาได้เรื่องที่ได้ใส่งานได้หลายเนาะ ครับคุณแม่สงวนสุทธิคุณ ฝากทางด้านหลังอาจารย์สนองอุทคำกองนี่เจ้าของสร้อยชาลีอุทิศนี่ลูกพ่อใหญ่ชาลี อยากผู้เฮ็ดต้องว่าจังสั้นครับพอมันไม่เฮ็ดอยู่นี่โรงเรียนนี่ ครับห่วยแต่หลายคนมาท่านไม่ซื้อนี่นี่นี่ได้เนี่ย ชื่อเพิ่มไม่มี มานี่หันหน้าไปทางโน้นเขาถึงจะจำได้หันหลังจำไม่ได้พี่ธรรมศักดิ์บุญแสงจากชุมชนต้นแต้
พี่สวัสดิ์พี่สวัสดิ์ไม่ชื่ออย่าง
อ๋อคุณพ่อพันโทสวัสดิ์ ทองงอกครับ ไปอีกไปอีกมันจะมีซื้อ
นั่นน่ะชุมชน
เจ้าของ
อสมนั่นอสมมาใหม่นั่นอปพลมาใหม่
ขอแนะนำขอนำเพิ่นก่อน คุณพ่อคำท่อนอ่อนจันทร์นะครับสมาสมาชิกสภาเทศบาลเขตเฮ้าแล้วก็เป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองวารินชำราบและก็เป็นที่ปรึกษาของบอกเรา ตอนนี้บอกว่าจะบริจาคแล้วหนึ่งพัน สำหรับอันหนึ่งเดี๋ยวพูดไปก่อน ชื่อผมหนึ่งมีมัด nikhomมาบตาพุดนิคมนกเรือนนิคมดินทอนแมนมันวันจะหักหาที่หาเสียง อดีต เอาอดีตเต็มอยู่บ่ อดีตประธาน กรรมการชุมชนตนแต่ก่อนไพลี่ถึงมาเป็นเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นประธาน เอส เอ็ม แอล ชุมชนตนแต่ แต่ก่อนก็เป็นข้าราชการนะครับ
เมื่อกี้นี่
ว่าเป็นยัง
คุณพ่อสวัสดิ์ พระเวท
ครับ
บ่ได้เอ่ยเอ่ยชื่อหรือยังครับ เอ่ยแล้ว
ครับผมครับก็ขออนุญาต
ในเด็กอีกผู้หนึ่ง
บาดนี้กสิเขาระเบียบว่าละที่เฮ้าเว้ากันเจ้าคุณสุนทรธรรมพานเจ้าสำนัก สำนักปฏิบัติแสงธรรม สำนักปฏิบัติแสงธรรม มันมีปฏิบัติ ที่เวทมันมีปฏิบัติมันมีเนาะ สำนักแสงธรรมส่องชีวิตสี่แยกหินกองตำบลโคกแยกอำเภอ หนองแค่ จังหวัดสระบุรีเป็นกระเมตตาจะนำกฐินมาทอด ที่วัดเรา บาที่แขกค้นเพิ่นมาเนี่ยจำนวนมหาศาลฟังว่ามีรถตู้ประมาณสองร้อยกว่าคันที่ตามที่เพิ่นฟังบาที่ก็เลยจะมาบอกว่า กำหนดการจัดงานซึ่งเป็นระเบียบวาระข้อที่สองนะครับก็จะกราบเรียนท่านอาจารย์บุญสัวเพิ่นเว้าให้พี่น้องฟังว่าวันที่เก้าเขามีหยังวันที่สิบเขามีหยังเนี่ยครับที่มันอาจารย์
ญาติโยม ก็วันที่เก้าที่กำหนดเอาไว้ก็ปีนี้ในเมื่อเป็นบุญใหญ่นะเป็นมหาบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่พอสมควรถือว่าใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ก็วันที่เก้า ทีแรกก็วันที่สิบเนี่ยเนาะป้ายใหญ่ข้างสุขสำราญเขายังไม่ได้แก้ให้เขาบอกเขาไปแล้ว วันที่สิบเอ็ดพอดีท่านโทรมาบอกว่าขบวนจากโคราชจากสระบุรีจะมาถึง ตอนเย็นวันที่สิบก็เลยจะทอดถือโอกาสทอดถวายวัดผาวันเป็นวันแรก ถึงจะไปสว่างวีระวงศ์ค้างคืนที่สว่างวีระวงศ์วันที่สิบเอ็ดก็จะไปทอดอีกหลายๆวัด ก็เลยกำหนดใหม่เป็นกำหนดวันที่เก้าเราลงบุญวันที่เก้าพฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะ คณะกรรมการฝ่ายการเงินของเราก็จะมา รับบริจาคตลอดวัน ถวายพระทหารเพลเสร็จแล้วเวลาเที่ยงสามสิบนาทีโดยประมาณ หลวงพ่อ หม่อนเจ้าคำแก้วเนียนศรีริวงศ์หรือปู่คำแก้วจะแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เสร็จแล้วช่วงบ่ายๆไปหรือเย็นๆไปนั้นก็จะ เป็นการ สมโภชองค์กฐินโดยพวกท่านทั้งหลายเป็นนักร้องกิตติมศักดิ์ <laughs> นักร้องกิตติมศักดิ์แล้วก็หมอลำรับเชิญด้วยนะหมอลำรับเชิญมีนะหมอลำพวกเรานี่แหละนะ จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาก็คงจะเป็นเวลาที่เลิกลากันไปนะ อย่างนี้ผมว่า โดยท่านอาจารย์ไพวันวัดคำเจริญนำคณะ อยู่สองรูป มาแสดงธรรมจนถึงเที่ยง เพราะว่าจากนั้นก็เป็นประเทศที่อื่นอีกทั้งตอนเย็นทั้งตอนบ่ายและตอนเย็น เวลาโดยประมาณก็ สิบห้านาฬิกา คณะศรัทธาที่ทำต้นเงินสายต่างๆสายละหมื่นบาทขึ้นไปนั้น ก็จะได้นำต้นเงินมารวมกันที่มณฑลพิธีถือว่าบริเวณนี้เป็นมณฑลพิธีจัดงาน นะ แล้วก็มารวมกันเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะนำต้นเงิน และเจ้าภาพที่เป็นต้นเป็นสายสายละหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปนั้นนะก็คงจะมีผ้าไตรสายละหนึ่งไตร หรือท่านไม่เป็นสายไม่เป็นกองก็จะนำผ้าจะเป็นผ้าไตรหรือผ้าสบง นะก็ได้ที่จะนำเข้าถวายสงฆ์นะมาแห่ นะถือต้นเงินแห่ถือผ้าแห่รอบอุโบสถสามรอบโดยกระบวนกองยาว เสร็จแล้วก็ มาตั้งไว้ที่ควรนำที่ควร นะเพื่อรอนะเพื่อรอ ขบวนของท่านเจ้าคุณสมชาติ ซึ่งอาตมาเชื่อได้ว่า ท่านปีนี้จะมากกว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจะมาเป็นร่วมงานท่านและเป็นนอนที่วัดสว่างวีระวงศ์ด้วย รถตู้ที่เห็นนั้นคัน ที่